เป็นคนหิวแสงถ้าไม่ได้แสงกูไม่กลับบ้านแว่แขกเขาจะแต่งงานมาหาของเข้าเรือนหอเราอยู่กันที่ป๊อปมาร์ทค่ะกับน้องเบบี้คลายค่ะ
เดี๋ยวก่อนดูเก้าอี้ร้านคุณพี่เขาอยู่
ฮะ
อ๋อตัวนี้แสนห้าเหลือเหลือ
โอเคสวัสดีค่ะไปแล้วล่ะค่ะ
แม่ทำไมแม่รีบเดินจังเลยอ่ะ
แสนกว่าอีนี่หาตัวละพันสี่เก้าสิบมีไหมคะ
เอาไหนบอกว่าเขาบ้านและสวนก็ถูกคะ
ครับถูกครับแต่นี้ไซส์ใหญ่
ถูก
ได้ครับ
มีหมอนให้ตายแล้วให้เพราะความพิศวาสหรือของเหลือคะ
ไหนๆให้หมอนแล้วให้เตียงเลยด้วยได้ไหมครับ
แล้ว
เอาถ้ามึงแบกไปไหวเอาเลยค่ะ แม่ซื้อไหม
ถ้าแขวนปุ๊บบ้านกูไม่มีที่เดินเลยนะ <laughs> อยู่ห้องเช่าเท่ารูหนู
ซื้อไปติดคือห้อยถึงพื้น
หาอันที่สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบไป
บอกแล้วให้พาไปบิ๊กซี
โอ้
แม่จะขายไก่ย่างห้าดาวเหรอ
อีนี่ฟุตบอล
เอาคิดว่าไก่หมุน
เล่นก็ตามงานถามว่าซื้อกลับบ้านไหมไม่ซื้อขอไม่ลองเล่นนะคะเดี๋ยวสักการะก็ไปลอยค่ะ
เออแล้วตังค์ซื้อไหมไม่ซื้อ หนูไหมคะ ขอไม่ลอง เดี๋ยวเขาไปลอง
ต้องได้ซื้อกลับบ้านค่ะ
เดี๋ยวต้องซื้อกลับบ้าน
แล้วจะแย่งกันพูดทำไม
ก็เขารักกันน่ะเขาคุยกันน่ะผู้ชายทำไมขี้จังเลยอ่ะแม
คนคนเขาคุยกันอ่ะ มัน่เหมือนมันไม่ครบนะแพม
มันมาไม่ครบอ่ะ
ปกติเราจะเห็นว่ามันมีอะไรตรงกลาง
มันมีสวิตช์เอาไว้เขี่ยอย่างนี้
ไม่มี
ไม่มีไม่ซื้อไป
ไปซื้อแตงกวาเลยดีกว่า
มีแต่คนบอกว่าตัวจริงสวยกว่าในกล้อง
ทำไมผอมล่ะ
ตัดกระเพาะ
มือแบบนี้ตีพ่อตีแม่
อ๋ออีนี่เป็นมือใบลานนะ ยืนกันบ่าแม่แขกใหญ่เท่าแพมนะ
แต่ตอนนี้หน้ากูใหญ่มากตอนนี้บวม
ก็เป็นคลายเบบี้น่ารักน่ารักไง
แม่ครับซ้ายกับขวาคนไหนสวยกว่าครับ
อ่า
อ่า แม่เขาตาถึง
เดี๋ยวแม่ไปตัดแว่นด้านนู้นนิดนึง
มีผัวเท่ากับอะไรคะสวยจบได้อีกแล้วค่ะแก้วสามใบช่ำจากอเมซอนสาขาเมืองทองธานีค่ะเก็บกลับบ้าน
สวย
มางานบ้านและสวนต้องมีสวนขายมีบ้านขายดังนั้นเราจะซื้อบ้านให้แม่นี่ค่ะบ้านค่ะแม่หนึ่งห้องนอน
ห้องน้ำมีไหมไม่มี
ไม่มีขี้ข้างห้องแล้วแม่นอนในลังกระดาษ
กูไม่ใช่แมวอีนี่ บ้านเก็บของอีนี่ไม่ได้ไปให้นอน
ไม่มีหน้าต่างแม่ติดแอร์ได้
ฉันเคยเห็นแบบนี้ที่เมืองนอก
เหรอ
ตอนที่สเป แอล เอ
มางานบ้านและสวนแม่แขกบอกว่าอยากได้โต๊ะ
ทุกวันนี้
ฮะ
กินข้าวคือปูเสื่อนั่งพื้นอยู่
ไม่ใช่กระดาษหนังสือพิมพ์เหรอแม่
แล้วม้วนแล้วก็เก็บแล้วก็ยำทิ้งเลยเดี๋ยวเรามานี่เราเขามีโต๊ะขายไง
เออยำทิ้งเลย เขามีโต๊ะขายแต่แม่บอกแม่ไม่มีบ้านซื้อให้ไปวางแม่โซนนี้เขาขายบ้านด้วยต้องหลังใหญ่ขนาดไหนถึงจะวางโต๊ะได้
เอาอย่างนี้เลย
เอาอย่างนี้เลยต้นไม้ก็ต้องอย่างนี้ต้นมะยมอะไรไม่มีนะ
ยี่สิบหกล้าน
โอ้ยถูก เจ๊เจ๊ยี่สิบหกล้านเองโตเออแม่บีบมือหนูทำไมอ่ะ
เลยเหรอ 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 เลยเลยเหรอ
แม่หนูแต่งตัวเบาไปปะ
น้องพิตตี้เบากว่ามึงอีกกูว่า
จริงเหรอ
ไหนไปประชันสิ
สวัสดีค่ะ
คือกูแต่งตัวเหมือนพิตตี้ว่างั้นเถอะ แล้วน้องพิตตี้เบากว่ากูอีก
น้องเขาสองคนน่ะรวมกันก็คือเท่ามึงคนเดียวอีนี่
หมายถึงตัวหรือบ่าแล้วหน้าเขาสองคนน่ะรวมกันเท่ากับหนูเนี่ยแต่งหน้าเข้มเพราะอะไรให้ชนะพิตตี้
ใช่ เหรอ
แต่งวันนี้พรุ่งนี้ตื่นมาสวยเลยแต่งไว้แล้วสามวันเนี่ยอ่อนเท่านี้พอดีเออแต่งตัวเยอะที่ไหนไม่เห็นแปลกเลย
ซื้อไว้ในห้องน้ำที่บ้านหรือยังไง
ไม่ใช่อ่างเลี้ยงปลา
อีบ้าจากุซี่
เอ้าหนูก็เข้าใจว่าที่ล้างจานอัตโนมัติ
ไม่ใช่ที่ลอยนี่คือเอานิ้วแหย่ไปนี่คือ ร้อนร้อน
<laughs> ร้อน
เห็นควันไหมทุกคน
ออกไปน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาก็ตาย
เอาไว้จับเมียกดนะคะพี่วิทย์ถ้ามันมันดื้อพูดไม่รู้เรื่องก็จับกดเลย
ดีนะคะ คุณวิทย์คะธรรมดาเนี่ยไม่อยู่บนบกก็กด
ยังไง
อยู่บนบกก็กดนะคะอยู่ในน้ำก็กดเออมีอะไรกินฟรีบ้างคะ
อุ้ยแรงมาก ขิงอีกแล้วอ่ะขิง
ฟรีทั้งร้านเลย
อ่าโอเคได้ไปเลยไป
ฟรีทั้งร้านอาไปค่ะเอาให้หมดเลยค่ะนี่นี่นี่เก็บจากพื้นใส่ให้แม่กิน
ทุกวันนี้ไฟเบอร์ก็เยอะอยู่แล้วเพราะผู้ชายยื่นหญ้าให้กินตลอด
ไม่สวยแล้วยังโง่อีกเหรอแม่
หญ้าหมดทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียวค่ะ
แม่แขกชอบกินหญ้าอ่อนไม่ใช่เหรอครับ
อุ้ยแรงมากไม่ไม่ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวตำรวจลงนะคะ
คดีพระผู้เฒ่า
ทำไมเราไม่แจ้งความเด็กบ้างว่าพรากผู้เฒ่า
เออนั่นน่ะสิ
มีแต่ตำรวจจะเอาเรื่องเราว่าพรากผู้เยาว์มันไม่แฟร์
อ่าถูกต้องแม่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 เขาเทใส่แก้วก่อน
อันนี้มีอะไรบ้างคะด้านในเนี้ยค่ะ
มีผักเคลมีมะนาว มีแอปเปิ้ล
อ่าให้หนูก่อนอ่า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 
อ่า ไม่หนูไม่กินถ้ากินไปแล้วอ่ะเดี๋ยวขี้พอขี้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็กินข้าวเยอะก็กลับมาอ้วนเหมือนเดิม
ยังไง เชียร์
เชียร์ อืมเฮ้ยอร่อยอ่ะแม่
อร่อยนะคะ
ขอบคุณค่ะโอ๊ยบ๊ายบายทีเดียว อ่าแม่ ดูนะคะนี่งานบ้านและสวนนะคะไม่มีผัวไม่ได้
แต่ ไม่แต่เรามาเจอฟินาเล่ไง
ฟีนาเล่มาทำไมก่อนถามก่อนงานบ้านและสวนมาทำไมคะ
คู่รักเขาก็
อ่ะอ๋อคู่รักก็มีผัว ต้องมีผัวแม่ไม่มีผัวแม่มาเดินไม่ได้
แต่แม่ ดูไว้ก่อนดูไว้ก่อน
ดูบ้าน
ดูชุดแต่งงานตัวชุดแต่งงานเลยค่ะถ้าจะแต่งก็มาหาพี่ปา
ดูชุดแต่งงาน แล้วมาหาทำไมเขาไม่เคยจ้างหนูเลย
แพมฉันหิว
คุณ แม่แม่หิวแม่หิวแล้วแม่ไปเด็ดของเขามากินอย่างนี้ได้ยังไงเจ้าของเขาอนุญาตแล้วยัง
อนุญาตน้องเขาโอเคแล้วด้วยน้ำวายาฉันแวะทุกบูธที่มีของกิน
น้อง แม่แม่จะกินทุกร้านไม่ได้นะ
โอ้
ตั้งแต่มาแม่ไม่หยุดกินเลยถามว่าซื้อไหมไม่ซื้อ
เออขอกิน
อร่อยไหมแม่
เดี๋ยวใครเขากินกล้วยแนวขวางกัน
แม่ไง
กล้วยงาช้าง
นี่ ไซส์ขนาดนี้แม่บอกว่าเท่า
เข้าทางขวางเข้าทางขวาง
อันนี้ไม่ใช่ทางขวางธรรมดานะบางขวางเลยนะ
ไม่ซื้อเราหาชิมไปเรื่อยๆทุกบูธพอเดี๋ยวเสร็จแล้วกลับบ้านปุ๊บฉันอิ่ม
อันนี้ค่ะไม่เอาฟักนะคะแล้วก็เขียวหวานปลากายหนึ่งค่ะขนมจีนค่ะหนึ่งตะกร้าเลยค่ะเขาบอกว่าเตียงไฟฟ้าแม่
นอนลองซ้อมดูพี่วิเผื่อไอ้แพมมันติดเตียง
โอ้โหติด
ช้าจังเลยคุณเร็วๆหน่อยค่ะ
อ๋อนี่ค่ะ
Sleeping Beauty
สลิปอักลี่ค่ะ
คุณวิทย์คะมาจุมพิษฉันสิคะฉันจะได้เป็นผู้หญิงที่สวยตื่นมาแล้วสวยเลยยกขาได้ด้วย
ยกค่ะ
อ่ะยกค่ะลองยกค่ะ
อ่าป้องกันกรดไหลย้อน
โอ้ยตายแล้วนี่นี่คุณวิทย์ยกแต่สะโพกด้วยนะ ยกแต่สะโพก
อันนี้ไม่ทุลักทุเลใช่ไหมคะเฮีย
ดู
เนี่ยแล้วเวลาให้อาหารนะพี่วิทย์ให้ทางสายยางมันจะง่าย
เออให้ทางสายยาง
มันจะง่ายพี่เขาบอกให้ลองให้ทางสายยาง
ลองลอง เดี๋ยวแฟนคลับกูจริงหรือเปล่า
จังหวะนี้ได้ไหมคะแบบคว่ำไปด้านโน้นได้ไหมคะ
เทกระจาดแล้วหนึ่งซ้อมติดเตียงก่อนปาเจราจาริยาโฮนโต
เออ ลองก็ผิดอีนี่พอเออ
อ๋อ
ต้นนี้สวยมากต้นนี้ต้นนี้อายุเท่าไหร่กับ MadamPam ใครแก่กว่า
เอ่อ น่าจะต้นไม้
<laughs> ต้นต้นนี้อายุเท่าไหร่หนู
หนึ่งพันปี
หนึ่งพันป
หนึ่งพันปีของ
ี
MadamPam ยังไม่ถึงร้อยปีแต่หน้ากูแก่เท่ากับต้นไม้แล้วค่ะยับพอๆกับต้นไม้โอลีฟน้องโอลีฟนำเข้ามาจากสเปนนะคะน้องก็ชื่อเต็มว่าชื่อน้องปาล์มโอลีฟนะคะ
อันนี้คือต้นโอลีฟน้องโอลีฟน้องโอลีฟ ไม่อันนี้ก็คือนำเข้ามาเหมือนกัน
อ๋อ นำเข้ามาจากไป
จากสทิงพระ <laughs> อำเภอสิงหนคร
ราคา
มากกว่ากูทั้งตัว
ราคาเท่าไหร่อ่ะงี้เฉลย
เออเออเออ
เออ
เลย
สองแสนห้า
จริงเหรอเอาเลยเอากลับบ้านเลยเอากลับบ้านเลย
อุ้ยทำไมถูกเอาโอ้ยกลับบ้าน
สองแสนห้าเศษตังค์แม่แขก
โอ้เศษตังค์
ยืมจ่ายค่าคอนโดก่อนสิ้นเดือนนี้
แม่สรุปได้ของแต่งเรือนหอไหม
ปัจจัยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าของเยอะไม่เยอะได้ไม่ได้ตอนนี้กูหาผัวยังไม่ได้
อ่าตรงไหนมีผัวขายประกาศหาแม่แขกเลยค่ะ
จะจะไม่จะซื้อผัวให้กู
จะซื้อผัวให้แม่นะคะดังนั้นเนี่ยมางานบ้านและสวนไม่มีผัว
อย่ามา
ผัวอย่ามา
อย่ามา
อย่ามานะคะลุ้นให้แม่มีผัวเร็วๆนะคะ
เดี๋ยวแม่จะได้อีเวนต์หน้าเดี๋ยวแม่ได้ผัวแล้วเดี๋ยวแม่จะพาผัวมาซื้อของ
อ่ะสัญญาแล้วนะว่าจะเอาผัวมาอวด
โอเค แต่ว่าบ้านนั้นน่ะที่มึงจะซื้อให้กูน่ะไม่ต้องนะอันนั้นน่ะ
ไม่ต้องใช่ปะ
อืม
ซื้อแล้วเผาไปให้ไง
เออ